ขยายลายนะคะ ถักจากคอวนวงกลม ตั้งแต่แถวที่ ยี่สิบห้า จนถึงแถวที่ สามสิบสอง เราจะเห็นลายคอเป็นลายหน้าตาแบบนี้ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อนิตติ้งถักจากคอขยายลายนะคะ รหัสคลิปคือ MF หนึ่งแปดหนึ่ง นะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี หก ก่อนที่จะถักแถวที่ ยี่สิบห้า นะ เรามาดูแถวที่ ยี่สิบสี่ อีกครั้งหนึ่ง แถว อี พี หก นะคะ จะเป็นแถวที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง อันนี้พี่เมย์ย้อนลายอันเดิมก่อนนะ แถวที่ ยี่สิบสี่ นี่นะคะ เลื่อน marker พอเราเลื่อน marker เสร็จแล้วนะ มันเริ่มด้วยการถัก yarn over นะคะ แล้วก็ เอส เค พี หลังจากนั้นมันถัก knit back แล้วก็ purl front knit back purl front knit back purl front knit back purl front นะคะ ถัก knit back purl front ไปเรื่อยๆ มันจะลงตัวพอดีนะ Knit back พอ knit back เสร็จแล้วตรงนี้มันจะเหลืออยู่สามห่วง ตรงนี้นะ ถัก เค ทู together yarn over นะคะ แล้วตรงนี้ห่วงสุดท้ายมันจะจบด้วย knit เลื่อน marker ค่ะ แถวต่อไปจะเป็นแถวที่ ยี่สิบห้า แถว ยี่สิบห้า มันก็จะเริ่มจาก yarn over ก่อนเหมือนกัน ดูตามผังมันจะเป็น yarn over นะคะ แต่ว่าลายเราเราจะต้องเริ่มโดยการถัก knit นะ ตัวนี้นะ ถัก knit yarn over S K P แล้วก็ถัก purl ค่ะ purl ปกตินะคะ knit back Purl ปกติ Knit back purl ปกติ Knit back purl ปกติ knit back purl front นะคะ knit back purl knit back แล้วก็ purl ตรงนี้มันจะสองนะคะ นี่นะ เวลานับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอมันเหลือสี่นะ พอเหลือสี่เสร็จแล้วถัก เค ทู together yarn over แล้วก็ knit สองตัว ทางฝั่งนี้จะเป็น knit สองตัว ทางฝั่งตอนที่เราเริ่มอ่ะ knit ตัวเดียว ดูผังให้ดีค่ะ แถวที่ยี่สิบหกนะคะ พอเราเลื่อน marker เสร็จแล้วนะ ขวามือนะคะ สองห่วง ถักลาย knit ค่ะ yarn over S K P แล้วก็ถัก knit back ถัก purl front knit back purl front knit back purl ตรงนี้จะเหลือห้าห่วงนะ สอง สี่ ห้า สอง สี่ ห้า ด้านซ้ายนะคะ จะเหลือห้าห่วง พอมันเหลือห้าห่วงก่อนถึง marker นะ เราก็รวบ เค ทู together จบโดยการถัก yarn over knit สามตัว ต่อไปนะคะ เป็นแถวที่ยี่สิบเจ็ด แถวที่ยี่สิบเจ็ดนะ พอเราเลื่อน marker เขียวเสร็จ ถัก knit สาม หนึ่ง สอง สาม yarn over S K P S K P เสร็จแล้วมันก็จะเป็นลาย purl knit back purl มันจะลงตัวพอดีนะคะ ตรงช่วงลายตรงนี้ ถ้าเราถักแล้วมันไม่ลง knit purl knit purl ตามลาย แสดงว่าเราอะนับห่วงผิดนะ ฝั่งนี้มันจะเหลืออยู่ทั้งหมดหกห่วงนะคะ สอง สี่ หก อ่ะ แล้วเราก็ปัดลง เค ทู together yarn over แล้วตรงนี้ก็จะเป็น knit สี่ตัว ข้างซ้ายจะเป็น knit สี่ตัวนะคะ ส่วนพอเลื่อน marker เสร็จแล้วข้างขวาตรงนี้จะเป็น knit สามตัวนะ เดี๋ยวมาดูแถวที่ยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้าค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่ยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้านะคะ แถวที่ยี่สิบแปดเริ่มด้วยการถัก knit สี่ตัว พอถัก knit สี่ตัวเสร็จแล้วนะคะ yarn over เอส เค พี แล้วเราก็ถัก knit back กับ purl front ค่ะ ทั้งหมดเจ็ดตัว สองแล้วนะ สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด เรามานับห่วงที่เหลือนะ ห่วงที่เหลือซ้ายมือก่อนถึง marker สอง สี่ หก เจ็ด เห็นไหมเหลือเจ็ด พอเหลือเจ็ดนะ เค ทู together yarn over ตรงนี้จะเป็น knit ห้าตัว แถวต่อไปแถวที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านะคะ เลื่อน marker เสร็จแล้วจะเป็นลาย knit ห้าตัว สอง สาม สี่ ห้า มันจะมาถึงช่องตรงนี้พอดี yarn over S K P purl นะคะ knit purl knit back purl นับห่วงที่เหลือด้านซ้ายก่อนถึง marker สอง สี่ หก แปด เค ทู together yarn over knit หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก พอเราเลื่อน marker นะคะ จะเป็น knit ห้า ฝั่งทางขวาที่เริ่มห้านะคะ ฝั่งทางซ้ายตอนจบ จะมีหก เดี๋ยวมาดูสามสิบกับสามสิบเอ็ดค่ะ วิธีถักแถวที่สามสิบนะคะ พอเราเลื่อน marker เสร็จแล้วนะ ด้านขวามือ ถักด้วยลาย knit หกตัวนะคะ สาม สี่ ห้า แล้วก็หก yarn over ค่ะ S K P ต่อไปถัก knit back purl knit back เค ทู together yarn over ค่ะ แล้วก็ถักลาย knit สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด ฝั่งขวาหกนะคะ ฝั่งซ้ายเจ็ด เลื่อน marker ค่ะ ต่อไปจะเป็นแถวที่สามสิบเอ็ดนะคะ สามสิบเอ็ด ฝั่งขวา ลาย knit ธรรมดาเจ็ดตัว สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด Yarn over นะคะ S K P ตรงกลางจะเป็นลาย purl ปัดไหมลง K two together Yarn over ค่ะ แล้วก็ถักลาย knit สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด แปดตัว ฝั่งทางนี้เจ็ด ฝั่งทางนี้แปด ถักต่อให้ครบนะคะ ต่อไปเป็นแถวสุดท้ายของการถักขยายคอนะคะ แถวที่สามสิบสอง เลื่อน marker ถัก knit นะคะ แปดตัว เราจะรวบลายนะคะ รวบสามห่วงตรงนี้ให้เหลือห่วงเดียว yarn over นะคะ เอส แอล ทู เลื่อนสองห่วง knit one แล้วก็ยกสองห่วงตรงนี้ข้าม ลายที่ถักก็คือ slip two knit one pass over นะคะ yarn over แล้วก็ถัก knit ห่วงที่เหลือ ถักแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะ ทั้งสิบสองช่อง แล้วก็ อี พี ต่อไป เราจะมาแบ่งชิ้นงาน เป็นแขนข้างหน้าข้างหลัง เปลี่ยนการถักจากการถักวนวงกลมเป็นการถักแยกสี่มุมเพื่อเพิ่มจำนวนห่วงค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตาม ลำดับการถักทั้งหมดเลย พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade เป็นการสนับสนุนรายเดือนค่ะ เดือนละ ห้าสิบ บาทนะคะ คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอล่วงหน้าได้ก่อนใคร ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะ แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ